สวัสดีครับในช่องพลายทองเงินนะครับผม บรรยากาศยามเช้าๆนะครับใน โครงการคนจักรหมู่บ้าน20หลังหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงครับผม วันนี้นะครับเราจะมาถามควานสิทธิ์นะครับ หลังจากที่พาเดินไปนั้นแล้วอาการไม่ดีครับ วันนี้มาอยู่บ้านจะมีอาการยังไงมั่งครับเดี๋ยวเราจะไปถาม ควานสิทธิ์กันนะครับผม ตอนนี้ควานสิทธิ์ก็กำลังจะเก็บมูลช้างนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะให้ควานสิทธิ์ เก็บมูลช้างด้วยแล้วก็เราก็จะ ถามควานสิทธิ์ด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผม เพราะว่าควานสิทธิ์ก็ภารกิจเยอะนะครับ ตอนเช้าไปไหนมาครับผม
เช้าไปส่งไส้กรอกครับ
เช้าควานสิทธิ์ไปส่งไส้กรอกแต่เช้าเลยนะครับผม
นอนอยู่นี่แหละ
โอ้ทุกวันนี้ก็จะมานอนอยู่นี่แล้วใช่ไหม
โอ้นอนอยู่นี่ประจำไม่เห็นเหรอ
โอ้นี่พระเจ้าเหรอโอ้ครับขอโทษนะครับผม
สวัสดีครับผม
นี่ครับผม
เดี๋ยวขออนุญาต
เจ็บมือก่อน
เก็บ มูลก่อน
ครับเก็บมูล พลายหนุ่มสุรินทร์ก่อนนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้ก็ ควานสิทธิ์ก็ภารกิจเยอะเนาะ เลี้ยงทั้งช้างเลี้ยงทั้งวัวนะครับผม ก็จะหาตัวไม่ค่อยจะเจอสักเท่าไหร่เพราะว่างานเยอะนะครับผม
คนเดียว
ว่าคนเดียวเพราะว่าลูกชายก็ไปโรงเรียนนะเนาะ ก็ช่วงนี้ก็จะ
สู้ไป
ยากหน่อยนะครับผม
เรื่อยๆครับ
ก็ไปเรื่อยๆ
วันนี้แหละจะไปทำความสะอาดข้างๆบ้านท่านให้
ไหนครับตรงไหนโอ้อาหารให้วัวนะครับ ตามบายเลยครับผม
ตามไป
กำลังต้องการผู้ช่วยอยู่พอดีเลยครับผม
โอ้ยรู้อย่างนี้มันไม่เสนอดีกว่า
โอ้
โอ้ลองประมูลเอา ท่านดูสายตาของมัน
ไหนครับ
ท่านดูสายตาของคุณตามอนนี่
อ๋อก็ยังดีอยู่นะครับผม ยังเป็นมิตรอยู่ครับ
อย่างเป็นมิตร
ครับ แล้วตอนนี้ พลายหนุ่มสุรินทร์เป็นยังไงบ้างครับที่อาการพาเดินวันนั้นแล้วมาอยู่บ้านเป็นไงบ้าง
แปลก
แปลกๆยังไงครับผม
ๆแปลกๆเพราะว่า ถ้าพูดแบบ ไม่มีอาวุธนี่เขาจะไม่ค่อยเท่าไหร่
โอ้ถ้ามีไม้เย่ไข่มดแดงเขาจะไม่ค่อยเท่าไหร่ อ๋อ
ถ้ามีไม้เย่ไข่มดแดงนี่
ก็จะ นิดนึง
ก็จะ สบายใจ
อ๋อถ้าไม่มีก็ยังว่า ครับ
เมื่อคืนก็ได้ยินเสียงร้องบอกเมื่อคืน
เมื่อคืนก็ได้ยินเสียงร้องอยู่ครับผม คุณมาทำอะไร ฮะควันมาทำอะไร
เมื่อคืนนะ
ครับ
โอ้เดินมาเฉยๆเดินมาแล้วก็เปิดไฟ
เดินมาดู อ๋อ เปิดไฟนี่นะครับ
ในสปอตไลท์
เป็นไรทีนี้
ทีนี้เขาก็จะไหว้ครูครับ
โอ้เขาจะไหว้ครูใส่ อ๋อ
ผมโยนให้ตอนกลางคืนทุกวันไม่เห็นมันเป็นไรวัน
อ๋อแต่เมื่อคืนเขาจะไหว้ครูใส่
เมื่อคืนเขาจะไหว้ครูเลย
เป็นไงให้วิ่งบอก
เขาจะไหว้ครูเลย เมื่อคืนนี้
เป็นไงทีนี้วิ่งเลยเหรอ
โอ้ไม่วิ่งแล้ว
อ๋อ
อาวุธอยู่ในมือเนาะ
โอ้ดาวุธมาคูเลย ดาวุธมาคูเลย หันหลังปั๊บเลย
โอ้เรียกคำเดียวเอง
โอ้เรียกคำเดียวเลย
เรียกคำเดียวเอง พอดีตาแกอยู่นี่ด้วยเป็นไรเนี่ย
อ๋อ
แล้วทุกวันนี้ให้ทุกวันทำไมไม่เป็นไม่รู้ครับ
ครับ ก็จงไซจะเริ่มมีอาการเนาะ
ผมว่างั้นเหรอ
ฮะ
ดูอะ
ไหน
ดูรอยเยี่ยวรอยอะไรติดเขา
ไม่ใช่เยี่ยวเตกบอ อ๋อที่จิมิเขานะ เริ่มเปียกๆเนาะ
เปียกแล้ว
เปียกเกี้ยว
เปียกตั้งแต่วันนั้นแหละ
เปียกนั่นเลยนี่
มันไม่แห้ง
โอ้นี่นะ โอ้ครับดีครับ ที่ขาของเขาครับ นั่นครับข้างล่างครับเปียกๆครับ
ไม่เหมือนแต่ก่อน
ควานสิบว่ามีอาการตั้งแต่วันที่พาเดินนั่นนะครับผม
มันจะแห้ง ไปเกี่ยวเขาน่ะ
ครับ เกี่ยวเขาหรือจิมิ
ทีนี้ครับ
ครับแต่ก็ ขมับยังโอกเนาะ
ผมไม่ใช่มันจะถึงขวบเขาแล้วบ่นี่ ต้นเดือนหน้าก็จะถึงแล้วไม่ใช่บ่
ครับ เห็น แม่งุนบอกเนาะงั้นใช่ไหม ไม่ใช่เดือนนี้ก็ปลายเดือนนี้ก็เดือนหน้าเนาะ
ปลายเดือนกับต้นเดือนหน้า
อ๋อ
ที่ว่าช่วงที่ว่าเขา อันนี้หรือ เขาทำอาชีพสิ
อ๋อตรง ประมาณเดือนนี้ไหมใช่ไหม เดือนนี้เดือนหลังเนาะ
ต้น ปลายเดือนนี้ต้นเดือนหน้านี่
ครับ
นิสัยเขาจะปล่อย
ครับ
ลูกชายมันก็พูดเหมือนกัน
ฮะ
เสือมันก็พูดเหมือนกันเดี๋ยวนี้มันแปลกเลยเด้อ
ช้างนะ ตั้งแต่ขึ้นวันนั้นนะ
แล้วก็กวาดขี้กวาดอะไรมันจะ ไม่เหมือนเดิม
มันจะระแวงใช่ไหม แต่เหมือนแต่ก่อน
ไม่เหมือนแต่ก่อนเลย
ครับ
ก็เลยว่าระวังระวัง
ครับก็ระวังไว้ดีที่สุดเนาะ
โอ้
ครับ
ระวังไว้
ก็ตาก็กินแต่จะมองมาทางนี้นั่น ดูครับ
ใช่เลยแหละสายตาแบบนี้นะ
เห็นไหม กินอยู่ข้างนู้นแต่มองมาทางเราครับ
คิดอะไรมากมายจนทำวันนี้ให้ดีที่สุด
ครับผม
พรุ่งนี้ค่อยคิดกันใหม่ อย่า เดี๋ยวไป เห็นไหม
ดูสายตาครับถึงเรื่องมองครับ เสร็จแล้วนะครับเก็บมูลนะครับ ของพลายหนุ่มสุรินทร์ก็เสร็จแล้วนะครับ อ๋อ ใช่อยู่ครับที่เจียวของ พลายหนุ่มสุรินทร์ก็มีเยิ้มๆนิดนึงนะครับผมจริงๆด้วยที่ควานสิทธิ์พูดจริงด้วยครับ นี่ก็ จะไปเก็บ อึของ ซิโดท่าตูมนะครับ
ดูสายตา
ตอนเช้านี่คุณมาอยู่นี่ผมเห็นโอ้โห อาละวาดใหญ่เลยครับผมนี่
ตอนที่ผมออกไปนะบอก
ครับตอนที่ คุณออกไปนะโหเห็น ห้าวใหญ่เลยครับ โหแทงดินแทงอะไรครับชน เสานี่โหห้าวใหญ่เลยครับอาละวาดใหญ่เลย ว่าจะมาถ่ายช่วง ที่เขา
เย็น
ห้าวๆให้ดูครับอาละวาดตอนนั้นโอ้ถ่ายไม่ทันครับ พอผมมาถ่ายหยุดเล่นเลยนะครับผม
ช่วงเขาเล่นกลหมด
ครับผมเล่นกลห้าวๆนะครับ
เย็น
ว่าจะเดินมาถ่าย หยุดเล่นเลยครับ
นี่รอยเขาเล่นไม่ใช่บอล
ครับนี่รอยเขาเล่นครับ
เดินพุ่นไป นี่จะแย่ไข่มดแดง เห็นไหมนี่ไม้แย่ไข่มดแดง
เห็นไหม
เห็นไหม โอ้รอยเขาเล่น
ครับ โอ้มิด เตะดินเตะอะไรครับ เทงดินเทงอะไรเนาะผมมองมาจากนู่นมองเห็นเนาะจากบ้าน
เดี๋ยวนี้มันโล่งด้วยเนาะ
ครับมันโล่งครับหญ้าของ เพเมาก็ตัดออกก็จะโล่งครับนู่นครับมองเห็นทะลุกันหมดเลยครับผม ไปยืนบังเสาอยู่นะครับนู่นครับ โอ้ตาตูมบังเสาอยู่ครับ
เขาเห็นไม้เยอะไข่มดแดง
เห็นเยไม้เยไข่มดแดงนี่นะครับ เลยบังเสาอยู่ครับผม
ตัวนี้เยไข่มดแดง ถ้าตัวยาวๆหน่อยเยรังแตน
ครับ
เย้
ก็จะคอยระวังครับเรื่อยๆนะครับผม ก็จะไม่ประมาทครับความจิตของเราครับ
ในประมาณแล้ว
ครับผม เพราะ อาการไม่ดีทั้งสองตัวบ่ ฮะ อาการไม่ดีทั้งสองตัวครับผม
ไม่รู้ตัวไหนจะออกก่อนกันนี่
ครับไม่รู้ตัวไหนจะออกก่อน กันนะครับความสิทธิ์บอกนะครับผม
ตัวนั้นก็ อาการ มันไม่ค่อยออกแล้ว
ครับ
ดูอาการกินยามันกินเกือบจะปกติแล้ว
ไหนตัวไหน ไหนคำน้อยนะ
ครับผม
เอานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ให้ FC ทุกท่านนะครับผม ได้รับชมกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งในช่องพลายทองเงินของเรานะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับขอบคุณครับฝากติดตามกันเยอะนะครับผม